มีท่านหนึ่งถามว่าเมื่อนั่งสมาธิแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาพอบังคับมันก็หยุด พอปล่อยตามสบายมันก็โยกไปเรื่อยๆอันนี้วิธีการแก้ไข เราต้องดูเรานั่งสมาธิแบบไหนถ้านั่งดูลมหายใจเฉยๆนะก็ รู้สึกว่าจะแก้ยากหน่อย แต่ก็แก้ได้แล้วก็ดูลมหายใจไปเรื่อยๆแต่ว่า ถ้าจะแก้ให้แน่นอนตามที่ถ้าถามข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าปฏิบัติแบบดูดูลมหายใจเนี่ยก็คือมีความรู้สึกที่มันกระทบลมหายใจกระทบปลายจมูก เอาความรู้สึกเป็นหลัก เมื่อเข้าก็กระทบอาจจะเย็นๆออกอาจกระทบอุ่นๆดูไปเรื่อยๆมันกระทบแสบกระทบอะไรก็ช่างเราเอาความรู้สึกเป็นหลักที่ลมกระทบ แล้วก็ดูใจเต้นเป็นหลัก แต่มันเข้าถึงใจเต้นแล้วนะ เพราะในระหว่างที่ดูมันอาจจะมีการปรุงแต่ง ปรุงแต่งโยกซ้ายโยกขวาอะไรมันเป็นลักษณะอาการของปิตินะตัวโยกตัวโค้งตัวเห็นแสงสีตัวใหญ่ตัวเล็ก นะอะไรแต่มีอะไรเนี่ยหมุนไปหมุนมาอะไรเนี่ยเป็นอาการของการปฏิบัติ อยู่ในขั้นปิติ อันนี้ขอให้เราดูใจเต้นดับไปก็คือมีสติ อยู่กับสัมปชัญญะที่ใจเต้นเนี่ย พอเราดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆสบายๆแล้วก็ให้ชัดเจนด้วยนะดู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 ไปนานๆเดี๋ยวมันชัดมันเองนะ สติมันไม่ออกไปทางอื่นแสดงว่าเราพัฒนาก้าวหน้าขึ้นพอ หัวใจเต้นมันชัดเจน ที่มันหายไปเราก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบที่ปลายจมูกใหม่ พอเราดูไปเรื่อยๆความรู้สึกไปเรื่อยๆต่อไปเนี่ย มันจะค่อยๆเบาเองไอ้เรื่องอาการตัวโยกตัวโคง ถ้าผ่านเข้าจากหยาบไปสู่ละเอียดได้เนี่ยบางทีมันก็อาจจะ เบาไปหายไป แล้วก็เห็น สภาพความเกิดดับของจิตเนี่ยเป็นปกติ พอมีคนถามอย่างนี้มาบ่อยแล้วตั้งแต่ แนะนำใหม่ๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้เข้าที่แล้วเป็นปกติแล้ว นะแล้วก็แต่มีสมาธิที่ดี นะเข้าสู่ความอารมณ์ที่ราบเรียบสงบดูไปสบายๆนะขอให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่าทิ้งสติสัมปชัญญะก็เรียกว่าอุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิดมันไม่มีบารมีไม่เกิดนะ มันเป็นอาการปรุงแต่ง นะถ้าเราเพ่งสมาธิแรงแรงเกินไปมันจะปรุงมาก ถ้าน้อยเกินไปเดี๋ยวมันก็คิดฟุ้งซ่านไปทางอื่นเพราะฉะนั้นดูให้มันชัดเจนและต่อเนื่องไปเรื่อยๆดูสบายๆ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองล่ะ